ไม่เป็นไร ไปต้องสิบ สิบสี่ สิบห้าวันเนี่ย Thank you so much ขอบคุณนะคะ ไปต้องสิบสี่ สิบห้าวันเนี่ย จะคิดถึงกันไหม ไม่ได้ดูพี่ฟ้า ไปเมกา สุดท้ายแล้วอ่ะ เราติดอาหารไทยไง ประเด็นอะ คิดถึงแต่ยังไม่ได้ไป ใช่ ยังไม่ได้ไปแต่จะไปละ พอเดี๋ยวขึ้นเครื่องพี่ฟ้าก็เปิดหนังนอนละ เจอพี่ฟ้าที่ไปถ่ายละคร สปอยกับบางกอกคณิกาหน่อย กะหรี่ทั้งเรื่องเลยค่ะ จริงๆ เสียดายเซ็นเซอร์ ขอแวะมาให้กำลังใจพี่อิง ขอบคุณครับ พญาจรัญโหดมาก จริง ใจร้ายสุดๆเลยนะพญาจรัญอะ สู้ สู้คาสโปะ มันจะมีช็อตหนึ่งเว้ยที่พี่ฟ้าสู้กับพี่ตองอะ <laughs> แล้วหน้ามันเป็นไง <laughs> กุหลาบเป็นลูกใครไม่รู้ บอกพอบอกแล้วก็จะมีแค่สาม อี พี ละ